อาศัยขององค์หญิงศรีประภัย อดีตกษัตริย์แห่งไทยเหนือ สิบกว่าปีผ่านไปครับ
ยี่สิบปีผ่านมา ฉันไม่เคยลืมอดีตเลย ศึกสงครามครั้งนั้น ทำให้ฉันศรีประภัยต้องเสียราชโอรสไป ถ้าอยู่ป่านนี้ ราชโอรสของฉัน คงจะโตเป็นหนุ่มไม่ใช่น้อย ห่วงลูกทั้งสอง
โต้ โต้ อยู่ไหนวะเพื่อน
ส่วนพระธิดาฉันก็ไม่ได้เลี้ยงเขา
โอ้เดินช้าจังเหรอ เฮ้ย นี่หรือเปล่า ปราสาทร้างเนี่ย ที่ ที่ติดป้ายหมายประกาศไว้เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดู
เก็บใครเนี่ย
แต่จริง ฮะ ลูก
องค์หญิงเห็นหน้าอนันตชัยนึกถึงรูปรัก
ลูกแม่
ใครบอกเราลูกเนี่ย
ที่หล่นหายไปในกลางสมรภูมิรบ
มีแม่ที่ไหนแล้วเนี่ยไม่มีแม่แล้วเนี่ย
สร้างความแปลกใจให้กับอนันตชัย
พระนางสะทก หัวอกสถาน พระเนตรมองผ่านสัมผัส เหมือนเนื้อหนองวรนาถดูพูดผาดนะ ผมเผา นั่งพินิจ พิจารณา เหมือนวัฒนาผัวเรา เหมือนจริงๆเหมือนพระวัฒนาพระสวามีเราเหลือเกิน เด็กหนุ่มคนนี้
ไม่รู้บอกเราเป็นลูกเขาไง
น่าจะเป็นเจ้าเมืองนี้
เออ
เห็นจอมองค์บพิตร พระองค์พินิจมองหน้า อนันตชัย ใจชา ต้อง ก้มนาน อับเฉา เขาชะเง้อ ชะแง เสมือนมีแง่ บังเงา
ทำไมช่างบังเอิญขนาดนี้ เด็กหนุ่มคนนี้
สายตาของหญิงครับมองบุรุษหนุ่มผู้นี้คล้ายกับลูกเขา
เปรียบกับลูกเรา อายุก็คงราวเดียวกัน เออพ่อหนุ่มน้อย
พะยะค่ะ
เข้ามาวันนี้ มีอะไรหรือเปล่าหนูชื่ออะไรเหรอลูก
บอกเขาไปจะสมัครทหารครับทำไง
ก้าหม่อมฉันเองไม่ชื่อว่าอนันตชัยพะยะค่ะ
อนันตชัย
ตั้งแต่เกิดมา ไม่มีพ่อไม่มีแม่
ฮะ
อาศัยอยู่วัดกับหลวงตาพะยะค่ะ
ไม่มีพ่อไม่มีแม่เหรอลูก
ที่ก้าหม่อมฉันมาในวันนี้ ก้าหม่อมฉันเห็นป้ายหมายประกาศติดไว้ว่ารับสมัครทหารเมืองนี้ก้าหม่อมฉันอยากเป็นทหาร เลยเดินทางมาสมัครทหารพร้อมด้วยสหายอีกหนึ่งคนพะยะค่ะ
ไปบังคมพระเจ้าค่ะ
อยากจะเป็นทหาร
อยากเป็นทหารมากเลยครับ
ใช่พะยะค่ะ
ดูหน่วยก้านของเจ้า ลักษณะของเจ้าทั้งสองคน ก็สมวัยที่จะเป็นทหารได้แล้วอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ก็หม่อมฉันเอง ยี่สิบปีบริบูรณ์พะยะค่ะ
ยี่สิบปีบริบูรณ์ ลักษณะอายุ ถ้าลูกชายของเราอยู่ คงจะรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อหนุ่มคนนี้แน่นอน ทำไมฉันต้องชะตากับเด็กคนนี้เหลือเกิน ฉันอยากจะคิดว่าเขาคือลูกของฉันด้วยซ้ำ แต่มาหาหลักฐานยืนยันไม่ได้ว่าเขาคือลูกของฉัน แต่เอาเถอะฉันจะรับเขาไว้เป็นทหารดีกว่าพ่อหนุ่ม
พะยะค่ะ
อ่ะอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ฉันจะรับพ่อหนุ่มไว้เป็นทหารเมืองของฉัน
จริงเหรอพะยะค่ะ
งานแรกที่ฉันจะให้พ่อหนุ่มทำฉันอยากจะรู้ฝีมือของพ่อหนุ่มว่าจะเก่งกาจขนาดไหน ฉันจะให้ตำแหน่งพ่อหนุ่มคือให้เป็นแม่ทัพก่อนนะ
แล้วผมล่ะผม
อยากได้เหรอ
อยากได้บ้าง
อยากได้อะไรล่ะ
อยากเป็นเหมือนกันเลย
อยากเป็นเหมือนเขาไม่ได้ให้เขาเป็นแม่ทัพก่อนแต่เราอยากได้อะไรบอกมาฉันจะให้
เขาเป็นแม่ทัพผมเป็นลูกก็ได้ลูกทัพ
อุ้ยตายแล้ว นี่
ว้าว
จะเป็นลูกทัพเหรอ
ลูกทัพ
อ๋ออยากได้ตำแหน่งนั้น
อยากได้บ้าง
อ๋ออยากได้ตำแหน่งนั้นฉันก็จะให้แต่พ่อหนุ่มฟังฉันให้ดีนะฉันจะให้พ่อหนุ่มนายกทัพไป
พะยะค่ะ
เมือง ไทยใต้ ถ้าเจอคุณพลสุริยา ฉันฝากถามคุณพลสุริยาด้วย ว่าของที่ฉันฝากไว้ยังอยู่ดีมีสุขหรือเปล่าอย่าลืมคำถามของฉันนะ
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะองค์หญิง
ถ้าฉะนั้นแล้วขอให้โพธิสวัสดีให้มีชัยกลับมาแล้วกันพ่อหนุ่ม
ขอพระทัยกับตำแหน่งด้วยพะยะค่ะ
โชคดีนะจ๊ะ
สงสัยใกล้คริสต์มาสเขาคงฝากของขวัญให้กันเนี่ย
เอิงเอย น้อมคำนับรับอาสาเอย
แล้วพูดนานซะด้วย
องค์ราชาไป ปราบศัตรูเอยมันไม่ได้เอิงเอย เงย บุกเมืองมัน
เมื่อเป็นคำสั่งของ
ไปเหรอ
ไป
องค์หญิงครับมอบหน้าที่ให้บุรุษหนุ่มนั้นได้ไปถึง
ไปก็ไป
ยกทัพ
แม่ทัพ สั่งการยกทัพขอหยุดความวุ่นวายไว้ณตรงนี้